มีพุทธคุณเกี่ยวกับพระเครื่องที่ห้อยอยู่ไหมฮะ
มีครับ
เอาประสบการณ์คุณพี่เลยที่แบบ
จริงๆ โดนยิงแล้วไม่เข้ายิงแล้วไม่เข้ายิงแล้วไม่เข้า
ไปโดนฟันที่หนองระแหงเลยเลยชัยนาทไปนิดนึงอะครับ
ครับ
นั่นโดนฟันไปสามแผล
โดนกระสุนยิงเข้าที่ลำตัว
โอ้โห
เป็นแค่รูกระสุนแต่ไม่ระคายผิว
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะกับรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะวันนี้นะครับผมตั้งใจมาเลยนะฮะที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งถ้าเดินทางมาจังหวัดชัยนาทนะทุกคนต้องรู้จักนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะหรือหลวงปู่ศุขนั่นเองนะครับเป็นเกจิอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีชื่อเสียงมากมายทั่วประเทศเลยนะฮะ ท่านนะครับได้สร้างวัตถุมงคลมากมายหลากหลายรุ่นเลยนะฮะแล้วยังมีวิชาอาคมนะฮะสามารถเสกใบไม้นะครับให้เป็นต่อเป็นแตนได้ด้วยนะฮะเสกคนให้เป็นจระเข้นะฮะ หลังจากที่ผมไหว้พระเสร็จแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนี้กันนะฮะว่าเขาเนี่ยห้อยวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขแล้วเนี่ยเกิดประสบการณ์นะฮะต่างๆนานามีอะไรกันบ้างนะครับเท่าที่ผมสอบถามมาว่ามีชุมชนอยู่ละแวกใกล้ๆกับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปชุมชนแถวนี้ก่อนแล้วกันนั้นเดี๋ยวตามกันไปเลยฮะ สวัสดีครับคุณป้าครับเคยมีพุทธคุณเกี่ยวกับพระเครื่องที่ห้อยอยู่ไหมฮะ
มีครับ
อ่าพอจะ แชร์แล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> เนี่ยก็โทรตามแล้วหลาน หลานเพิ่ง
สองนาทีสองนาที
กลับแล้วกลับแล้ว
อ่ะคุณป้าครับมีพุทธคุณเกี่ยวกับพระเครื่องที่ห้อยอยู่ไหมฮะ
มีสิครับคล้องแล้วไม่มีได้ไงแล้วครับ
นั้นขออนุญาตหน่อยฮะแชร์ข้อมูลหน่อยฮะ
<laughs> ก็ดีไปไหนก็ปลอดภัยนะ
ครับ
ถ้าเรียกหลวงปู่ศุขก็แคล้วคลาดตลอดป้านะ เคยไปขึ้นเขาไปแต่งงานเขาจังหวัดเลยแต่รถมันดับดับแล้วก็ถอยหลังถอยหลังก็เมียคนขับก็บอกว่า อ้าว พี่เขาบอกแฟนเขาบอกพี่รถเบรกไม่อยู่แล้ว
ครับ
คนในรถก็ร้องทั้งคันเรียกหลวงปู่ศุขกันทั้งคันเลยเพราะคนว่าสิงไปทั้งนั้นน่ะก็บอกหลวงปู่ศุขช่วยช่วยรถทั้งคันเนี่ยมาไกลนะหลวงปู่ต้องช่วยนะให้คาดแคล้ว รถก็หยุดเลย เขาก็บอกว่ารถคันทุกคันต้องตกเหวตรงนี้ถ้าขึ้นทางเนี้ย
เหรอ
เขาบอกอย่างนั้นนะ
โอ้โห
เขาบอกว่าทำไมบอกทำไมคันนี้ไม่ไม่ไม่ตก
ครับ
หมู่บ้านตรงนั้นเขาบอกกันนะ
อ่า
เขาบอกว่าตกทุกคัน
เป็นจุดที่เกิดเหตุมีอีกไหมครับ
เขาบอกรถคันนี้มีอะไรมั่งก็บอกไม่มีอะไรก็มีหลวงปู่ศุขมาจากจังหวัดชัยนาทกัน
ครับ
ที่มีเหตุตื่นเต้นนะคืออันนั้นน่ะป้า
อ๋ออันนั้นคือเป็นจุดพีคสุดแล้ว
ถูกต้อง
ขอบพระคุณมากครับคุณป้าครับเดินทางปลอดภัยครับผม ป้าห้อยวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขอยู่ปะครับ โอ้ดีเลยครับผมขออนุญาตครับ นี่ อ่านี่เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ศุขนะฮะ
ใช่นานแล้ว
นี่นะฮะ คุณป้าเป็นคนที่นี่เลย
ที่นี่เลยเออ
คุณป้ามีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลที่ห้อยอยู่ปะฮะ
ไม่มี
อ่ามีคุณป้าเล่าหน่อยฮะ
ก็แบบว่าเมื่อมีหลวงปู่ศุขเลยมันจะไม่มีอะไรเลย จะไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ามีแล้วอุ่นใจ
ถ้า อุ่นใจแล้วก็ถ้าเราบนอะไรเนี้ย เราบนหลวงปู่ศุขเนี่ยนะถ้าบนอะไรเราได้สำเร็จหมด ต้องอย่างเรามีอะไรประเทศนะใหญ่ๆโตๆนะร้อยพวงจะเอาน้อยไม่ได้ต้องให้ร้อยพวงเอามาน้อยๆไม่ให้
อ๋อก็คือขอแล้วเราต้องให้เยอะๆก็แล้วเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยมีไหม
เนี่ยอย่างเงี้ย มีแต่ลูกอะนะลูกรถรถรถยนต์เนี่ยไปชนรถเด็กนะแล้วก็ชนต้นเสาไฟฟ้าแล้วต้นไม้เลยพังหมดเลยรถ <laughs> ข้างหน้ามีรูปหลวงปู่ศุข
อ๋อหน้าข้างหน้ารถ
หน้ารถมีหน้าหลวงปู่หลวงปู่ศุข
อ่า ครับผม
ลูกไม่เป็นไรแต่ถุงโป่งลมเรามันใส่หน้า แบบแตกอะแตกแล้วก็มันน้ำร้อน
อ๋อถุงลมที่มันแตกอ่ะเจ็บเจ็บ
แตกแล้วน้ำน้ำร้อนเป็นน้ำร้อนใช่ไหม
ครับ
มันก็ใส่หน้า
อ๋อ
แล้วไม่เป็นไรเลย
ก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยเลย
ไม่เป็นไร
ชนแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าที่ที่
ไม่เป็นหน้าพังหมดเลย
โอ้ย
พังหมดต้นไม้สองต้น
โอ้ชนกับต้นไม้
ต้นไม้หลบเด็กนะแล้วก็ชนต้นเสาไฟฟ้าแล้วต้นไม้เลย
ครับ
พังหมดเลยรถ
แม่ผม
อืม
ร้อนจริงๆฮะ
ร้อนอย่างเงี้ย
ขอบพระคุณมากครับคุณป้าครับขอบคุณครับ
จ้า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 อืม
ร้อนจริงๆฮะ โอเคนะครับผมเจอคุณคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะเห็นห้อยพระอยู่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณพี่เขาดีกว่า คุณพี่ห้อยพระของหลวงปู่ศุขป่ะครับ
หลวงปู่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะฮะ
ตัดชิดใหญ่
ตัดชิดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีประภามณฑลแต่ก็เรียกเป็นพิมพ์ตัดชิดใหญ่
ประสบการณ์ที่คุณพี่ได้จากวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวมาจะแคล้วคลาด
แคล้วคลาดปลอดภัยผมขออนุญาตนั่งนะครับเอางี้เลยเอาประสบการณ์คุณพี่เลยที่แบบ
เอาเลย จริงๆ โดนยิงแล้วไม่เข้ายิงแล้วไม่เข้ายิงแล้วไม่เข้า
ตั้งจอๆเลย
สามแปดสามแปด ไปงานเลี้ยง
ครับ
เขาทะเลาะกันแต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันเรา
ครับ
เขายิงมาแต่มาโดนเรา
อ๋อเราลูกหลงนะฮะ นอกจากเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยมีเรื่องอื่นไหมฮะ
เราอธิษฐานบนบานศาลเก่าได้สำเร็จ
ครับผม ขออะไรก็ได้ด้วยอ๋อครับผมอยู่ตรงนี้มานานเนี่ยครับ
พอผมโตที่นี่
โอ้นี่เลย
อ่าเด็กตลาดผมอยู่ตลาด
เขาบอกว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านเก่งเรื่องวิชาคม
อาคมครับก็มีพวกมาขุดสมบัติในวัด
อ่าครับผม
เอาไปไม่ได้คือไหว้บก
ครับ
ไหว้บกจนต้องมาขอขมากับหลวงปู่
อ๋อคือมาขุดสมบัติแล้วไม่ได้ไป
สมบัติ อ่า
สุดท้ายก็เหมือนอะไรบก
ไหว้ไหว้น้ำบกนะไหว้เขาเรียกไหว้บกไหว้น้ำแต่บนบก
อ๋อเหมือนโดนเสกให้จมน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไออาอาอาครับ
คุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อราชาครับ
คุณพี่ชื่อราชานะฮะขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับ
ครับคุณ
ครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่เราเจอ เจออีกท่านเนี่ยนะฮะพี่ท่านนี้ก็คือมีวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขโอ้โห เขาบอกว่าสายเหนียว อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้านี่เรื่องจริงไหมฮะ
ไม่เข้าไม่ให้เขาแทง
ไม่เข้าไม่เข้าแทงเอางั้นเลยเหรอพี่ อันนี้คือเขาบอกฟันแทงไม่เข้าจริงไหมฮะ
<laughs> ปกติหลวงปู่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ
อ่าครับขอมีดเลยครับมีดขอมีดมาเลยฮะ โอเคครับล้อเล่นนะอ่าคุณพี่ครับชื่ออะไรครับ
<laughs> ครับผมครับผม พุทธิพงศ์ครับ
คุณพี่ชื่อพุทธิพงศ์นะฮะพระของหลวงปู่ศุขเนี่ยพี่ได้ประสบการณ์พุทธคุณอะไรบ้างครับผม
ครับผม ก็ส่วนใหญ่จะมีแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
อืม
แล้วก็มีรุ่นน้องๆที่ที่โดนกับตัวเลยมีรถมอเตอร์ไซค์ชนแล้ว ลอย ลอยตกประมาณตรงนู้นนะครับเวลาลงเนี่ยลงเหมือนเบาเหมือนนุ่นเลยอันนั้นนั่นประสบการณ์กับตัวนั่นนะ รุ่นน้องเป็นเป็นเหรียญเป็นเหรียญกฐิน
ของหลวงปู่ศุขป่ะครับ
ครับด้านด้านหน้าเป็นหลวงปู่ศุขด้านหลังเป็นพุทธ
ครับผม
ไปโดนฟันที่หนองระแหงเลยเลยชัยนาทไปนิดนึงอะครับ
ครับ
นั่นโดนฟันไปสามแผลข้างหลังเป็นเป็นรอยยังเป็นรอยเป็นรอยยางบอลนะ
เข้าไหมฮะ
ไม่เข้าครับเป็นยางบอลเขาเรียกว่ายางบอล
อ่าโอเคนะฮะนั้นเดี๋ยวขอบคุณคุณพี่ก่อนขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับครับผมครับ สอทออะไรนะ
สารศักดิ์อ่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย
สอทอศักดิ์ แต่ขออนุญาตขออนุญาตไปไป
ไปไปไป
ไปเลยครับอ่ะเดี๋ยว เอ่อไปหาผู้ที่คนที่มีความชำนาญนะคนที่มีพระเครื่องหลวงปู่ศุขนะฮะ
อ่าแต่ศักดิ์นี่ก็รุ่นเดียวกับผม
อ๋อครับยินดีเลยครับผมมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ศุขครับคุณพี่
ครับ
พอดีทราบว่าคุณพี่มีพระเครื่องหลวงปู่ศุขและมีประสบการณ์เพื่อเป็นความรู้ครับให้คนรุ่นหลังหรือว่าให้เด็กรุ่นใหม่ได้ชมกันฮะ
มีนะก็ตอนเด็กๆเนี่ยก็คล้องบ่อยเวลาขับรถ มีอุบัติเหตุมั่งอะไรมั่งเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บ
อืม
จะเป็นก็เป็นเล็กๆน้อยๆ
ครับ
อืมเวลามีเรื่องมีราวกันเพื่อนฝูงไปมีเรื่องมีราวเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยโดนโดนก็โดนน้อยหน่อย <laughs> อะไรเงี้ย รถยนต์เดินทางโดยรถยนต์อย่างเงี้ย ก็ รอดแบบบุดหวิดอะไรเงี้ยนะ
ครับ
บางทีตัดหน้าเขามั่งก็มีเวลาเราประมาทอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาเขาตัดหน้าเราเราก็เอาตัวรอดได้อะไรประมาณนี้
อ่า
หลวงปู่ศุขหลวงพ่อธรรมจักรบ้านเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ
ครับ
จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่าน อายุทันเสด็จเตี่ยกรมหลวงเนี่ย
ครับ
ท่านมาแวะคุยกันตอนนั้น เรียกปู่เสิร์ชปู่เสิร์ชท่านก็ จะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขก็เยอะ
ครับ
แล้วก็ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยก็เคยมาเที่ยวบ้านปู่เสิร์ช
ครับ
ปู่เสิร์ชก็ จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติต่างๆของหลวงปู่ศุขอะอย่างเช่นเสกคนให้เป็นจระเข้
อ่า
เด็ดใบมะขามมาเป่าเป็นต่อเป็นแตนเงี้ยพอปล่อยไปก็ลอยขึ้นบินขึ้นเลยเงี้ยแล้วก็เสกหัวปีเป็นกระต่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อ๋อครับ
ก็เป็นเรื่องเล่าสมัยตั้งแต่เด็กๆแล้วอยู่ยงคงกระพันถ้าฟันก็จะออกซิมซิปซิปเป็นเรื่องยามาตูมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ่าครับ
คนในตลาดวัดสิงห์ก็คล้องกันแทบจะทุกคน
ครับ
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ครับ
ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะ หายากแล้วเพราะว่าแจกกันมาใช้กันมาหลายรุ่นแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็จะหายากมาก
อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะฮะ
อันนี้เรียกหลวงพ่อธรรมจักรปีสองสี่หกหนึ่งครับพิมพ์หน้าใหญ่
อ๋อ อันนี้ของหลวงปู่ศุขป่ะฮะ
อันนี้หลวงปู่ศุขปลุกเสกครับ
อ๋อเหรอครับ
สองสี่หกหนึ่ง
สองสี่หกหนึ่ง
ครับอันนี้สองสี่หกหนึ่ง
พอจะนำมาให้ชมได้ไหมฮะไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชมกันวัตถุมงคลของท่าน
ได้เดี๋ยวพี่ไปหยิบแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
โอเคอ่าวันนี้วันนี้เราได้ชมวัตถุมงคล ของคุณพี่เขานะซึ่งต้องบอกว่า คุณพี่เป็นคนพื้นที่นะที่รวบรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขไว้นะฮะณปัจจุบันเนี่ยหายากมากๆนะฮะวันนี้เราโชคดีมากๆนะครับเดี๋ยวรอชมกันนะฮะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็น
เดี๋ยวไปหยิบหนังสือก่อนเดี๋ยวพี่ไปหยิบหนังสือก่อนอันนี้เป็นหนังสือนะครับรวมวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ รวบรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุข เป็นเล่มที่มาตรฐานพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือ วัตถุมงคลหลวงปู่ศุขก็จะประมาณต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ
ครับ
วัตถุมงคลนี้ก็จะเนี่ยอย่างนี้ครับ
อ่าอุ้ยอันนี้ปีอะไรครับเนี่ย
จะเป็นพิมพ์นี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
หรือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่านะครับ อันนี้จะเป็นพระสวยครับเอ่อน่าจะติดหนึ่งในสิบของประเทศนะครับ
โหอันนี้
อันนี้สวยมากแล้วก็
อันนี้สวยเลยพี่อันนี้ปีอะไรครับพี่
มีจานด้วยครับ นี่ฮะองค์นี้ ออกวัดอู่ทองคลองมะขามเฒ่า
ครับ
จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหูในตัวนะครับต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่ศุข ที่ออกที่วัดปากคลองด้วยแล้วก็ออกที่วัดดอนตาลด้วย นะครับ
อืม
โดยอาจารย์กับแสงเขียวครับ ท่านบวชอยู่ที่วัดประคองแล้วก็ท่านก็ไปจำพรรษาที่วัดดอนตาลก็ขอพระจำนวนหนึ่งของหลวงปู่ศุขครับเอาไป ไปสร้างโบสถ์แล้วก็ไป
อืม
ไว้ที่ใต้พระประธานนะครับในการสร้างพระอุโบสถนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก
อ่า
ดอนตาลพิมพ์ยันเล็กครับ
ปีอะไรครับ
ประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆครับครับองค์ต่อไปก็จะเป็นองค์นี้นะครับสองสี่หกหนึ่งนะครับจะเป็นหลวงพ่อธรรมจักร ยันใหญ่นะครับเนี่ยหล่อโบราณนะครับจะเป็นพิมพ์นี้ครับ องค์นี้นะครับจะเป็นอันนี้
อืม โหนี่สภาพ
ครับสภาพ
เหมือนในหนังสือเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ของผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยครับอายุมากแล้วท่านก็เป็นคนค่อนข้างมีฐานะครับเขาจะจะมีพวกนี้เก็บไว้เพราะว่ายังไม่ได้จำหน่ายลูกหลานยังไม่ได้เอาไปจำหน่ายแล้วก็ยังไม่ได้แจกยังไม่หมดอย่างนี้ครับ
ครับ อันนี้ปีอะไรครับ
อันนี้สองสี่หกหนึ่งครับ
โอ้โหปีลึกเลยนะฮะร้อยกว่าปีนะฮะ
ครับสองสี่หกหนึ่งครับ
อ่าโอเคครับวันนี้นี่ต้องขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับที่มาแชร์ข้อมูลทั้งประสบการณ์นะฮะและยังนำวัตถุมงคลที่หายากมาให้ชมนะฮะโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เดินสัมภาษณ์ชาวบ้านในละแวกชุมชนแถวนี้นะฮะผมก็ได้วัตถุมงคลมาสององค์นะฮะเป็นของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะซึ่งพี่ชายท่านนี้ก็เมตตานะครับก็คือบอกว่าจะให้ผมเนี่ยนำไปแจก FC นะฮะในเพจ เอ็ม หัตถ์เทพ FC แล้วก็ใน YouTube ช่องหัตถ์เทพ Channel นะฮะก็ผมจะให้พี่ทุกท่านได้เล่นเกมกันนะฮะง่ายๆนะเพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็คอมเมนต์มานะว่าหลวงปู่ศุขท่านมรณะในปีไหนนะฮะย้ำนะฮะคอมเมนต์มาว่าหลวงปู่ศุขท่านมรณะในปีไหนนะฮะใน Facebook จะได้หนึ่งองค์ใน YouTube ได้หนึ่งองค์นะฮะผมก็จะแยกไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพี่พี่ FC นะครับไปทราบถึงเรทราคากลางของวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนะฮะซึ่งบอกกันเลยว่ามีมากมายหลากหลายรุ่นนะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับกูรูผู้รู้กันเลยนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับกูรูผู้รู้นะฮะสวัสดีครับเฮียตีครับครับผมเดี๋ยวจะมาให้เฮียตีนะครับไล่เรียงเรื่องของเรทราคากลางนะครับของพระเครื่องของหลวงปู่ศุขนะฮะอ่ะเดี๋ยวเชิญเฮียตีเลยครับผม
สวัสดีครับน้องเอ็มครับสวัสดีครับ เหรียญรุ่นแรกอะซึ่งอาจจะเจอน้อยราคากลางเนี่ยขึ้นจะบล็อกไหนก็แล้วแต่ความสวยเป็นเกณฑ์เหรียญที่กระไหลทองเต็มๆเนี่ยผมว่าต้องพูดกันที่กว้างๆนะภาพกว้างผมว่าหลักล้าน
ครับ โอ้
หลักล้านจะจะกี่ล้านเนี่ยขึ้นอยู่กับกระไหลทองเต็มแล้วก็สวยๆถึงได้ราคา
ครับ อืม
แต่ถ้าสึกๆก็จะหลักแสนหลักหมื่นหรือหลักแสนกลางแสนปลายแล้วแต่สภาพความสวยองค์ต่อไปคือตัดชิดตัดชิดนี่ก็หลักแสน
ครับ ครับ
ตัดชิดมีตัดชิดเล็กตัดชิดกลาง
ครับ
องค์ต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์สี่เหลี่ยมบัวเล็บช้างวัดของขอมอันนี้ก็เล่นกันประมาณอันนี้มีจานก็ระหว่างห้าหมื่นถึงแสนเหรียญราคากลางรูปต่อมานี่คือรูปนั่งหวายหลวงปู่ศุขอันนี้ก็ประมาณสักแสนบวกลบ
อืม ครับ อ๋อเป็นรูปใช่ไหมฮะ
เป็นรูปถ่าย
โหรูปถ่ายราคาเป็นแสนเลยเหรอเฮีย
หลวงปู่ศุขเป็นรูปถ่ายที่ผมว่าน่าจะผมว่าน่าจะแพงในของรูปถ่ายเท่าที่รู้นะเพราะเจอน้อย
โอ้โห ครับ
แล้วองค์ต่อมาก็จะเป็นประภามณฑลเนื้อตะกั่วข้างอุ
ครับ
อันนี้ถ้าสวยๆก็แสนบวกลบ
อืมครับผมต่อไป
เหมือนกันมีสององค์ครับ
อ๋อครับ
สี่เหลี่ยมประภามณฑลและองค์สุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าพิมพ์แจกแม่ครัวพอดีที่เอามาให้ดูเนี่ยคือพิมพ์แจกแม่ครัวพิมพ์เล็ก
ครับ ครับ
ถ้าพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ก็จะมีบัวข้างล่างพิมพ์เล็กไม่มีบัวด้านหลังมีทั้งมีจานและไม่มีจาน
อืม
อันนี้ก็เล่นกันระหว่างพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่อย่างต่างกันอยู่พิมพ์เล็กประมาณแสนแสนกว่าบาทแต่พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเรทราคาแพงกว่าพิมพ์เล็กถึงสองเท่าตัว
ครับ อืม
ถึงสามเท่า
แล้วเฮียเคยได้ประสบการณ์เกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่ศุขบ้างไหมฮะ
หลวงปู่ศุขเนี่ยเท่าที่เคยได้ยินเนี่ยนะหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
ครับ
คนจะพูดเรื่องคงกระพันชาตรีความเหนียว
อืม
สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยถือว่า
ครับ
เคยห้อยติดตัวเนี่ยเป็นพิมพ์ประภามณฑลแล้วก็องค์นี้มีสตอรี่ผมซื้อจากคุณตาคนหนึ่งเนี่ยอายุแปดสิบกว่า
อืม
เขามาขายผมพร้อมหลวงพ่อปานขี่ปลาพร้อมกับหลวงปู่ศุของค์นี้แต่เขาบอกผมว่า
ครับ
หลานเอ้ย องค์นี้เนี่ยอย่าขายนะหลวงพ่อปานขายได้ผมว่าทำไมครับองค์นี้ทำไมถึงไม่ให้ผมขายเอาองค์นี้เอาไว้ใช้เถอะเพราะอะไรเราก็ถามองค์นี้เนี่ยนะ
ครับ
ตอนตาเนี่ยไปรบสงครามอินโดจีนสองสี่แปดกว่าเนี่ย
ครับ
เขาใช้องค์นี้เนี่ย พันพันแขนแล้วเก็บเอาไว้
ครับ
โดนกระสุนยิงเข้าที่ลำตัว
โอ้โห
เป็นแค่รูกระสุนแต่ไม่ระคายผิว
โอ้โห
องค์นี้เนี่ยพอฟังประสบการณ์จาก คุณตาท่านนี้เนี่ยแล้วเราก็เลยรับปากทุกวันนี้องค์นี้ยังอยู่กับผมเนี่ยสามสิบปี
โอ้โห
แล้วเราก็เอาองค์นี้ห้อยขึ้นคออยู่เรื่อยนี่คือประสบการณ์ขององค์นี้
อืมองค์ประสบการณ์นะครับเนี่ย
องค์ประสบการณ์นี้
องค์นี้ต้องเก็บเลยนะฮะ
องค์นี้ก็เลยเก็บไว้นี่คือเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเมื่อสักสามสิบปีที่แล้ว
ครับ ครับโอ้ก็วันนี้นะครับก็ได้เรื่องเล่าของเฮียตีนะฮะแล้วยังได้เรทราคากลางของพระเครื่องของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะ
ครับ
อี พี หน้านะฮะจะไปที่ไหนนะครับอย่าลืมฝากพี่ๆทุกท่านนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะแล้วก็เฮียตีวัดไซนะฮะขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับครับครับ